ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ที่ซึ่งความหลงใหลและสมรรถนะมาบรรจบกัน ทุกการขับขี่คือการผจญภัยใหม่ที่กำลังรอคุณอยู่ Suzuki Cappuccino ปี 2025 คือการกลับมาของรถสปอร์ตขนาดเล็กในตำนานจากยุค 90 ที่ผสานเสน่ห์ดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย รูปทรงยังคงไว้ซึ่งสไตล์โรดสเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ ฝากระโปรงหน้ายาวตัวถังเตี้ยกระชับแต่ดุดันไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกรุ่นคลาสสิก พร้อมกับไฟ DRL แบบใหม่กระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูเสริมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและสปอร์ต ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วน้ำหนักเบาเพิ่มความมั่นใจในการยึดเกาะถนน และเสริมลุคโฉบเฉี่ยว หลังคาแบบแข็งพับได้อัตโนมัติเปลี่ยนจากคูเป้เป็นเปิดประทุนได้ในพริบตา ส่วนท้ายรถมีไฟท้ายเลดดีไซน์ย้อนยุคท่อไอเสียคู่ตกแต่งด้วยโครเมียม เติมเต็มภาพลักษณ์ของรถสปอร์ตขนาดเล็กที่ทันสมัยแต่ยังเก็บกลิ่นอายเดิมไว้ครบถ้วน ในด้านสีสัน Suzuki Cappuccino 2025 มีให้เลือกทั้งสีแดง pearl น้ำเงินเมทัลลิกดำ jet white ขาวไข่มุกและสีเงินพิเศษ รุ่น Heritage Silver พร้อมตัวเลือกทูโทนหลังคาสีดำหรือขาว ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความเป็นตัวของตัวเอง ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์หรือหนังแท้ ตกแต่งด้วยด้ายตะเข็บสีตัดกันแผงหน้าปัดแสดงผลแบบอนาล็อกคู่ผสมกับหน้าจอดิจิทัล แสดงข้อมูลสำคัญทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระยะทางและระบบนำทาง พวงมาลัยหนังทรงสปอร์ตตัดด้านล่าง พร้อมปุ่มควบคุมระบบเสียง Cruise Control และคำสั่งเสียงระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และ USB เชื่อมต่อได้รวดเร็วและใช้งานง่ายระบบเสียงมาตรฐาน 4 ลำโพง หรืออัปเกรดเป็น 6 ลำโพงสำหรับเสียงที่คมชัดยิ่งขึ้น พื้นที่จัดเก็บภายในรถถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ทั้งกล่องเก็บของช่องเก็บข้างประตูและพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถซึ่งจะมากขึ้นเมื่อปิดหลังคาเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและท่องเที่ยวช่วงสุดสัปดาห์ ขุมพลังของ Cappuccino ใหม่คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 3 สูบขนาด 1.0 ลิตรกำลังประมาณ 110 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเลือกเกียร์อัตโนมัติ CVT น้ำหนักรถเบาช่วยให้เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 9 วินาทีความเร็วสูงสุดประมาณ 190 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบช่วงล่างหน้าแบบแม็กเฟอร์สัน และหลังแบบมัลติลิงก์ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่แม่นยำ พวงมาลัยพาวเวอร์ไฟฟ้าตอบสนองฉับไว เหมาะกับการเข้าโค้งและขับในเมือง การประหยัดน้ำมันทำได้ดีเยี่ยม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยกว่า 19 กิโลเมตร ลิตรพร้อมระบบ Start Stop และเบรกแบบ Regenerative ระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรก ABS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยรอบคัน และยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองหลังหรือกล้อง 360 องศาในรุ่นสูงสุด อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีทั้งระบบเปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ปุ่มสตาร์ทระบบชาร์จมือถือไร้สายการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA แอร์อัตโนมัติแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ไฟในห้องโดยสารปรับสีได้ตามอารมณ์ และระบบเลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco Normal และ Sport ยังมีแอปพลิเคชันสมาร์ทที่เชื่อมต่อกับรถ สามารถสตาร์ทรถล็อกปลดล็อกตรวจเช็คตำแหน่งดูระดับน้ำมันนัดหมายซ่อมบำรุง และเตือนความผิดปกติจากมือถือของคุณ คุณภาพงานประกอบภายในห้องโดยสารถูกยกระดับด้วยวัสดุนุ่มพิเศษ การตกแต่งด้วยโลหะและสีดำเปียโน เบาะนั่งคู่หน้าปรับอุณหภูมิได้ ที่นั่งคนขับปรับระดับสูงต่ำได้เพื่อความสบายและทัศนวิสัยที่ดีขึ้น Cappuccino 2025 คือรถที่นำความสนุกของการขับขี่กลับคืนมาในรูปแบบที่ทันสมัย ไม่ต้องใช้พละกำลังสูงแต่เน้นน้ำหนักเบาการควบคุมแม่นยำ และประสบการณ์การขับขี่ที่สื่อสารกับคนขับอย่างเป็นธรรมชาติซูซูกิยังเสนออุปกรณ์เสริมมากมายให้คุณแต่งรถได้ตามใจชอบ ตั้งแต่สปอยเลอร์กันชนสปอร์ตแพ็กเกจชุดเบรกอัปเกรดไปจนถึงยางสมรรถนะสูง ค่าบำรุงรักษาของ Cappuccino ยังคงอยู่ในระดับประหยัดพร้อมการรับประกัน 3 ปีหรือขยายเป็น 5 ปีรวมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง สุดท้ายนี้ Suzuki Cappuccino ปี 2025 คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการรถขนาดเล็กที่ขับสนุก ประหยัดน้ำมันปลอดภัยและยังโดดเด่นไม่ซ้ำใครเหมาะสำหรับผู้ขับที่มองหาประสบการณ์ขับขี่แบบคลาสสิกในรูปลักษณ์และเทคโนโลยีแห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Ride Vibe เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวรถใหม่และคอนเทนต์สายซิ่งแบบจัดเต็ม